สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ Self Insight อีก EP หนึ่งแล้วนะครับ EP นี้เป็น EP ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้ว ซึ่งเรากำลังพูดถึงเรื่องของ MBTI อยู่ หลายคนคงตั้งคำถามสิครับว่า แล้วเราจะรู้ไปทำไม เรื่องของ MBTI อย่าลืมนะครับ รายการของ Self Insight เป็นรายการที่มุ่งที่จะให้คนเรารู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้จักผู้อื่นมากขึ้น นั้นการรู้ MBTI จะรู้ไปทำไม นั่นคือคำถามหลักคำตอบง่ายๆครับ การรู้เขารู้เราทำให้เกิดประโยชน์แน่นอน แต่ประโยชน์ที่ได้นั้นมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว มันคือประโยชน์ส่วนรวมที่เราจะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจเรามากขึ้น แล้วคนอื่นก็มีความสุขมากขึ้น เราเองแล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเครื่องมือจริงๆแล้วมันมีอีกหลายเครื่องมือนะครับ ที่เราจะค่อยๆนำเสนอไป เครื่องมืออย่าง MBTI เนี่ยครับเป็นเครื่องมือทดสอบ ถ้าใครยังไม่เคยเข้าไปทดสอบก็เข้าไปทดสอบดู หรือถ้าใครอยากจะทำแบบทดสอบจริงๆกับผมก็เชิญ inbox เข้ามาได้ หรือว่าเขียนในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ วันนี้เรามาต่อกันเรื่องของ type ที่ 4 ของ MBTI คือ ESTJ ย่อมาจาก Extrovert Sensing Thinking แล้วก็ Judging เราไปย้อนดูนะครับว่าความหมายของแต่ละอันความหมายมันคืออะไร แต่ว่าพอ 4 ตัวอักษรมันมาเจอกัน มันทำให้เกิดคุณลักษณะพิเศษของคนขึ้นมาแบบหนึ่ง ที่เรียกว่า ESTJ นั้น ชื่อเล่นเขาคือพวก Supervisor ครับ ESTJ เกิดมาเพื่อเป็น Supervisor เกิดมาเพื่อเป็นผู้จัดการ เกิดมาเพื่อเป็นหัวหน้างานโดยเฉพาะ เชื่อไหมครับ ESTJ นั้นเนี่ยโดยภาพรวมของเขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นสูงนะครับ เป็นคนที่รักลูกน้อง มีความเป็นระเบียบแบบแผน อยู่กับความจริงนะครับ แล้วก็ทะเยอทะยานด้วย ESTJ นี้เป็นมนุษย์ทะเยอทะยาน แต่ว่าตรงไปตรงมา ไม่ค่อยจะมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรเท่าไหร่ แล้วมีเป้าหมายชัดเจน คนพวกนี้มีเป้าหมายชัดเจนมาก ที่ดีก็คือเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจน ทำให้เขาวางแผนชีวิตอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แล้วเขาไม่ทริกกี้กับใครเท่าไหร่ นะครับ เขาไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์จากใครเท่าไหร่ เขาใช้ให้คุณทำงาน ถ้าคุณมีเจ้านายเป็น ESTJ เขาใช้ให้คุณทำงานเพื่อให้งานสำเร็จ นะครับ เพราะเขาเป็นคนที่ ดูเหมือนจะจู้จี้ ดูเหมือนจะดูเป็นมนุษย์ละเอียด แต่จริงๆแล้วเขาทำงานเพื่องาน ครับ นั่นคือคุณลักษณะทั่วไปของ ESTJ เรามาดู ESTJ ในที่ทำงานกันว่าเราจะเจอมนุษย์ ESTJ ในที่ทำงานในแบบไหนนะครับ แล้วใครบ้างที่เป็น ESTJ ลองไปสำรวจดูนะครับ ว่าคุณลักษณะแบบนี้เนี่ยมีในเจ้านายคุณหรือมีในเพื่อนร่วมงานของคุณหรือเปล่า คุณลักษณะที่สำคัญของ ESTJ ในเรื่องงานก็คือความบ้างาน ESTJ เป็นพวกบ้างานมาก บ้างานจนล้นกลับมาที่บ้านเลยนะครับ แล้วก็ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาเป็นศูนย์กลางอำนาจ ผมใช้คำว่าเป็นศูนย์กลางอำนาจดีกว่านะครับเขาชอบที่จะเป็นศูนย์กลางอำนาจ แล้วก็ชอบทำงานหนัก ชอบเห็นคนอื่นทำงานหนักด้วย เข้มงวด นะครับ รับผิดชอบ แต่ก็เป็นลูกพี่ที่ดี ดูแลลูกน้องดี พวก ESTJ เนี่ยนะครับเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างแสวงหาความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็ชีวิต แล้วก็มีมาตรฐานสูงในการทำงาน จะทำงานช่วยๆส่งเขานี่เขามีเดือดนะ ESTJ เนี่ย เพราะฉะนั้นเขาก็นอกจากเขาจะเป็นคนที่ชอบกดดันตัวเองเหมือนคนญี่ปุ่นน่ะ คุณนึกถึงคนญี่ปุ่นเลยนะครับ ESTJ เนี่ยถ้านึกถึงคนญี่ปุ่นจะเห็นภาพชัดเจน เขาชอบกดดันตัวเอง แล้วก็กดดันผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวด้วย ความล้นของงานของเขาเนี่ยบางทีกลับมาที่บ้านเนี่ยยังเผลอๆให้แฟนทำงานต่อจากเขาเลยอะนะครับนี่คือความเป็น ESTJ ของเขา งั้น ESTJ เป็นคนที่ถ้ามองในภาพรวมก็เป็นคนที่มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้เร็วกว่าคนอื่น งานที่เหมาะกับ ESTJ ก็คือแน่นอนครับ ผู้จัดการ ผู้บริหาร คนที่เป็นข้าราชการระดับสูง คนที่เป็นผู้จัดการโครงการ ผู้จัดการแผนก เนี่ย ESTJ ทั้งนั้นนะครับ นายทหาร คุณครูใหญ่ นะครับ ผู้บริหาร สถานศึกษา ผู้บริหารบริษัท ทนายความ นักการเมือง คนเหล่านี้มีความเป็น ESTJ แล้วถ้าคุณพบเห็นคนแบบนี้ เดาได้เลยว่าเป็นพวก ESTJ มาดูครับว่า ESTJ ใน บ้านเป็นยังไงบ้าง สำหรับครอบครัวแล้ว ESTJ บ้านเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของเขานะครับ เขารักครอบครัวมาก แล้วชีวิตครอบครัวของเขา มักจะค่อนข้างเรียบง่าย เพราะว่าเขาก็ สนใจงานมากกว่าบ้าน นี่พูดกันตรงๆเลยนะครับ เขาเป็นคนที่มุ่งงานมากกว่ามุ่งบ้าน แต่ว่าเขารับผิดชอบครับ เขาชอบให้คนในครอบครัวเนี่ยอยู่ในโอวาทเขา แล้วก็ชอบให้คนในครอบครัวเนี่ยทำหน้าที่ตัวเองไป นะครับแล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับพึ่งพาฉันเถอะ ESTJ จะรู้สึกอย่างนั้นชอบให้คู่ครองเนี่ยพึ่งพาเขานั้นถ้าใครได้ ESTJ ไปเป็นแฟนไปเป็นสามีภรรยาก็โชคดีไปเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ รับผิดชอบสูงแล้วก็เป็นคนที่แสวงหาความก้าวหน้าอย่างไม่หยุดหย่อนแต่ด้วยความที่เขาเป็นนักแสวงหาเนี่ยทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลาโรแมนติกกับคุณเท่าไหร่หรอกแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่โรแมนติกนะ บางทีอยู่ดีๆเขาอาจจะเอาแหวนเพชรมาให้คุณก็ได้นะครับแล้วก็ไม่บอกรักคุณเลยก็ได้ อันนี้อาจจะเป็น character พิเศษของ ESTP เพราะว่าบางทีเขาเขินๆนะครับคือเขาทำงานจนกระทั่งเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวิธีการที่จะเข้าหา อย่างโรแมนติกมันทำยังไงซึ่งต่างจาก ESTP ตรงที่ว่า ESTP จะมีความเป็นโรแมนติกมากกว่า ESTJ เรามาดูกันว่าจุดแข็งของเขามันคืออะไรแน่นอนจุดแข็งของเขาคือ effectiveness คือประสิทธิภาพประสิทธิผลผลงานสารพัดเรื่องพวกนี้ แต่จุดอ่อนของเขาก็คือเรื่องของ emotion เรื่องของอารมณ์ เรื่องของความเป็นตัวตนเรื่องของศิลปะเรื่องของอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่ ESTJ เขาเครียดมากๆต้องดึงเขาออกจากงานบ้าง ต้องดึงเขาให้ไปเสพศิลปะบ้าง ต้องดึงเขาให้ไปพักผ่อนกับสิ่งที่มันเป็นสุนทรียภาพบ้างคือคนพวกนี้ จะมีจุดอ่อนตรงที่ขาดสุนทรียภาพนะครับเพราะฉะนั้นพยายามทำให้เขาสมดุลให้ได้ ดึงเอาสุนทรียภาพเข้าไปใส่ในชีวิตเขาให้ได้ มาดูกันครับว่า คนในโลกใบนี้ที่เรารู้จักที่เป็น ESTJ มีใครบ้าง คนแรกที่ เดาได้เลยนะครับคือฮิลลารีคลินตันภรรยาของบิลคลินตันนะครับ ซึ่ง เคยลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐแม่คนนี้ก็บ้างานน่าดูเลยนะครับทำงานอย่างเดียวเลยนะครับมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ นายกรัฐมนตรีอังกฤษคนก่อนๆนู้นนะครับมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ก็ใช่นะครับ เทเรซาเมย์ก็ใช่นะนายกรัฐมนตรีคนก่อนหน้านะครับมิเชลโอบามาภรรยาของบารักโอบามาก็เป็น ESTJ อีกคนหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มาก ซัดดัมฮุเซนเป็นมนุษย์บ้างานเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาทำจนกระทั่งเขามีอำนาจสูงสุดใน อิรักจนได้อีกคนหนึ่งที่ คุณอาจจะไม่เชื่อ แต่เป็นนักแสดงที่คุณรู้จักดีก็คือเอมมาวัตสัน คู่ของโดนัลด์ทรัมป์กับอีวานาทรัมป์เป็นตัวอย่างของ ESTP กับ ESTJ ที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันนะครับ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าคนคู่นี้จะขัดขัดกันตรงที่ว่าคนหนึ่งนี่จะค่อนข้าง flexible อีกคนค่อนข้างเคร่งครัด แต่ทั้งคู่บ้างาน แล้วก็ไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัวเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ชีวิตครอบครัวไม่ราบรื่นนะครับ อันนี้เป็น case study ให้ฟังนะ ไม่ได้หมายความว่าคน type ESTJ จะมีชีวิตครอบครัวที่ไม่ราบรื่นไม่ใช่นะครับ ถ้าเราสามารถปรับชีวิตได้ อย่าลืมนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าคุณเข้าใจตัวเองว่าคุณเป็น ESTJ แล้วจับจุดอ่อนให้ได้ จุดอ่อนของคุณก็คือเรื่องของ feeling เรื่องของอารมณ์ เรื่องของความรู้สึก เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกทำงานมากเกินไป เข้าสู่สุนทรียภาพบ้างนะครับ หาสุนทรียภาพใส่ชีวิตบ้าง ชีวิตมันจะผ่อนคลายลง แล้วทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเดินหน้าไปได้ด้วยดี เห็นไหมครับว่า MBTI มีประโยชน์ตรงนี้นี่เอง มีประโยชน์ตรงที่ว่าพอเรารู้แล้วว่าจุดแข็งจุดอ่อนของเราคืออะไร เราก็เอาจุดแข็งมาใช้ แล้วเราก็ปรับจุดอ่อนของเราให้มันดีขึ้น และที่สำคัญคือ เราจะอยู่ร่วมกับคนในที่ทำงานของเราได้อย่างมีความสุข เราจะอยู่ร่วมกันในครอบครัวได้อย่างมีความสุข ถ้าเรารู้จักซึ่งกันและกัน แล้วก็รักแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน โลกใบนี้ไม่มีใครดีกว่าใครครับ โลกใบนี้ไม่มีใครเด่นกว่าใคร เพราะว่าทุกคนต่างมีความหลากหลายและมีความแตกต่าง นั่นคือสาระของวันนี้สำหรับท่านที่ยังไม่เคยดูเรื่องของ MBTI ผมขอแนะนำให้เข้าไปกดดูคลิปเก่าๆนะครับ ถ้าติดตามกันแล้วก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราจะมีสาระประโยชน์มาให้ท่านผู้ชมได้ ฟังกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ